ปนินครับปนินปนิน หันหน้าให้อีก ตัวใหญ่เลยครับ หันหน้าให้นะ รู้จะโดนหรือเปล่า ยิงดูครับ โดนไหม ข้ามหลังเหรอ โอ้ อะไรวะ สากดใต้ท้องตั้งเยอะเลยยังข้ามหลังอยู่ โอ้ย ครับก็สวัสดีทักทายคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ออกหมายค่ำเลย เพราะว่าช่วงเช้าไปถึงก่อนเที่ยงนี่ พูดง่ายคือช่วง ช่วงเช้าเนาะ ก็รอช่างเข้ามาติดเน็ตให้อยู่ ก็ติดเสร็จติดไร ติดเน็ตติดไรเสร็จก็ กินข้าวก็ออกมาหมายนี่แหละครับ มาก็เจอปลานิลครับ แต่ก็ยิงไม่โดน ยังจะข้ามอยู่ได้ ครับติดตามดูครับ มันก็ไม่หยุดนะ มันก็ไม่นิ่งเลยอะ ปลาเราเป็นฝูงครับวันนี้ ไปใกล้นี้กัน ติดเซฟ ได้ปะ ลงแล้วอู้ ปืนติดเซฟอีก ปลามีตัวเบลเลอร์แล้ววันนี้ลอย วันนี้ลอยดีครับ โดนไหมเขาเนี่ย โดนไหม อ้าวสายวิ่งวิ่งสายวิ่งสายวิ่ง สายวิ่งนะสายวิ่งนะ ที่วางปืนก็มี อ๋อ อยู่ไหมยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหมยังอยู่ครับยังอยู่ แต่ไม่รู้จะออกมาได้หรือเปล่า นี่ครับมาแล้วครับตัวแรก นี่เลย มาแล้วตัวแรกของเรา เอาไงแล้วเนี่ยคราวนี้ จะเอายังไง
ต้นไม้ก็ยังขึ้นยากแต่แต่น้ำ โอ้แม่มักไงแล้วเนาะ
ไงอยู่บ่ตัวปลานะ ผู้ชม ปลาของเราก็ ตัวเป็นโลครับนี่ โดนเนียนๆครับโดนไม่เยอะเลย เกือบไม่โดน โอเคครับ เก็บปลาครับเดี๋ยวเจอกันบนต้นไม้เลย เป็นฝูงครับคุณผู้ชม เป็นฝูงครับ อยู่ไกลครับระยะนี้ ยี่สิบห้าเมตรเป็นอย่างต่ำครับ เราเราดูสักสักพักก่อนเผื่อเขาเข้ามาใกล้ๆเนาะ เผื่อเข้ามาจุดเดิมที่เรายิง ไม่มาเดี๋ยวค่อยส่องไกลกันเลย ครับมีตัวเบลเลอร์เลย ถ้ายิงไกลๆมันจะเข้ามาไหม จะกวนมันกวนแล้วมันจะเข้ามาใกล้หรือไม่ ตัวเบลเลอร์เลยครับนอกเนาะ วันนี้มีแต่ตัวเป็นโล มีตัวเป็นโลครับ นั่นหมูเต็มเลย แต่มันไกลครับ ยางก็ขาดไปแล้ว รอบนึงเชือกหลุดครับไม่ใช่ขาด ปมหลุดออกจากที่มัด ยิงดูกันนะสองตัว โดนสักตัวไหมนะ โดนสักตัวไหม โอ้มันน่าจะโดนนะ ไม่โดนนะ น่าจะโดนสักตัวมั่ง สองตัวตีคู่กันเลยลูกก็ไปตรงอยู่ แต่ลูกข้ามหลัง โดนไหม ไม่โดนหรอ โอ้ย ยางอ่อน ยางอะไรมันอ่อนเกิน ลงไม่ทันปลา อะไรกันครับเนี่ย ปลาลอยเยอะครับมันปลานิลวันนี้แต่ว่าไม่มีปัญญาเอา ลอยลึกครับ โดนไปแล้วโดนโดนโดน โดนไปแล้ว โดนไปแล้วจะเอาทันหรือเปล่า อืม อ๋อ ติดซะแล้ว ติดนะ มาซะ มาเถอะนะ มาแล้ว เริ่มโดนแล้วไกลๆเริ่มโดน เริ่มโดนแล้ว กลางตัว นี่ตัวน้อยครับ ใส่ปากเกลือ เกือบหลุด ลูกดอกไม่ทะลุครับยางอ่อน ยางหย่อน เนี่ย ตัวประมาณนี้ โอเค เต็ม สองมาละของมัน แต่ปลาลอยดีครับนี่ปลานิลลอยเยอะเลยตัวใหญ่จะลอยอยู่ฝั่งนี้ แต่หมูนี้จะตัวเล็ก ตัวเท่านี้แหละ เดี๋ยวตามต่อครับ ทีนี้ไปถึงค่ำจะได้เพิ่มไหม เรียบร้อยตายเลย ตายเลยครับ ตายแล้ว ตายเลย มาได้ไหมเนี่ย แล้วมันจะขึ้นมาได้ไหม อย่าบอกนะว่าหลุดไปแล้ว อย่าบอกนะว่าตัวปลาไม่อยู่ มีตัวไหมนะ มามาแล้วมาแล้ว ยังอยู่ ยังอยู่ บุ่ม ไกลๆก็โดน ตายเลยตัวนี้ โอ้ย เหนื่อยครับหมุนเชือก ตัวไม่ใหญ่นะ เห็นเงาดำๆน่าจะตัวใหญ่ เส้นนี้เราก็เอา ตัวขนาดนี้ก็เอา เงียบ ตายเลย ยิงโดนนี่ตายทันทีเลย เข้าจุดสำคัญเลย โอเคเก็บปลาครับ เราดูตัวใหม่ กำลังจะค่ำ เผื่อได้อีก เรียบร้อยครับหมายแตกก็ใส่ลงลงใส่ไข่เรียบร้อยแล้ว ปลากำลังเข้าดีเลย หมายแตกแล้วครับต้องไปกลับบ้านไปสรุปผลงานกันที่บ้านครับ ไปเจอกันที่บ้านครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วครับมาสรุปผลงานกันครับ วันนี้ก็ได้สามแต้มนะ ตัวหนึ่ง แต้มที่หนึ่ง นี่แต้มที่สอง ตัวนี้แต้มที่สามครับ ที่ตายอยู่กลาง กลางอ่างเลยกลางไม้เลย ปลากำลังเข้าครับยิงกำลังเริ่มรู้ ทิศทางของ ลูกดอกแล้วก็ปลา ลึกตื้น พอดีบังเอิญ ตาแถวหมู่บ้านนั้นครับมาลงใส่ตาข่ายใส่เบ็ดเบ็ดโฟมอะ ไม้แตกเลย <coughs> จำเป็นต้องกลับครับ ปลากำลังเข้ากำลังลอยดีเลย ไม่เป็นไรนะครับเนาะเดี๋ยววันหน้าไปเอาใหม่ โอเควันนี้ก็ เนี่ย ตัวใหญ่กับตัวเป็นโลครับ ส่วนตัวน้อยๆแล้วก็ ไม่เท่าไหร่ สองตัวก็น่าจะได้เกือบสองโลอยู่ แต่สามตัว ก็ ผลงานก็มีเท่านี้ครับ ผลอื่นหมายแตกก่อน เดี๋ยววันหน้าเราค่อยไปดูใหม่เนาะ ก็ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ สำหรับคนทำคลิปก็ต้องการเท่านี้แหละ ต้องการการกด subscribe กดติดตาม แล้วก็การเข้ามารับชมให้เป็นกำลังใจ ครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Wow.